สวัสดีครับ พบกับเรื่องสั้นสาระดีๆให้ข้อคิด ในหัวข้อของ น้อมรำลึก หลวงปู่ติชนัทฮันห์ วิถีภาวนากับปลายพู่กัน ที่เราสามารถเลือกนำไปปรับใช้กับชีวิตของเรากัน มารับฟังกันเลยนะครับ หลวงปู่ติชนัทฮันห์ ปรมาจารย์ลายพู่กัน กับการเจริญสติด้วยศิลปะแบบเซน เรารู้จักหลวงปู่ติชนัทฮันห์ ในฐานะพระมหาเถระนิกายเซน นักประพันธ์ อาจารย์ นักกิจกรรมเพื่อสันติภาพและกวี เมื่อมหาวิทยาลัยฮ่องกงอันทรงเกียรติ จัดนิทรรศการภาพลายพู่กันของท่านเป็นครั้งแรก เมื่อเดือนตุลาคม พุทธศักราช 2553 หลวงปู่ติชนัทฮันห์ ได้ประทับตาอันเป็นเอกลักษณ์ของท่านลงในโลกศิลปะแบบเซน ภาพลายพู่กันของหลวงปู่ติชนัทฮันห์ เป็นงานศิลปะ เป็นคำสอน และยังเป็นเครื่องมือในการฝึกสติ ภาพลายพู่กันเหล่านี้เขียนด้วยความเรียบง่ายอย่างเซน ด้วยความรักอันยิ่งใหญ่ ความเบิกบาน และความเป็นอิสระ อันเป็นผลเนื่องจากการปฏิบัติสมาธิภาวนาตลอดชีวิต ภาพลายพู่กันแต่ละชิ้น ล้วนสร้างสรรค์ขึ้นด้วยสติ และการอยู่ตรงนั้นอย่างแท้จริง หลวงปู่ติชนัทฮันห์อยู่ตรงนั้นอย่างเต็มเปี่ยม ในชั่วทุกขณะของการเขียน เริ่มจากดื่มชา นั่งลงหยิบพู่กัน และใช้ชาเพื่อทำน้ำหมึก หลวงปู่ติชนัทฮันห์บอกว่า ท่านไม่สามารถเขียนบทกวีได้ ถ้าท่านไม่ได้ทำสวนผักสลัด การเขียนภาพลายพู่กันของหลวงปู่ก็เช่นเดียวกัน ภาพลายพู่กันแต่ละภาพ ประกอบขึ้นด้วยการเดิน นั่ง หายใจ และยิ้มอย่างมีสติ พร้อมทั้งความรักเมตตาระหว่างครูและลูกศิษย์ ทุกคนที่มีภาพลายพู่กันอยู่ในบ้าน และฝึกปฏิบัติกับภาพนั้น เขาก็กลายเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่ติชนัทฮันห์ แต่ละวลีในภาพลายพู่กัน ซึ่งเกิดจากปัญญาญาณของหลวงปู่ที่ได้แสดงออกบนแผ่นกระดาษ ท่านให้กำหนดวลีที่ว่า ไม่มีหนทางสู่บ้าน บ้านคือหนทาง ไม่มีหนทางสู่นิพพาน นิพพานคือหนทาง ฉันสัมผัสนิพพานด้วยขันธ์ทั้งห้า อันเป็นผลของการปฏิบัติภาวนา และการแสดงธรรมะของท่าน คำสอนที่หลวงปู่ติชนัทฮันห์ ได้กล่าวเกี่ยวกับภาพลายพู่กันไว้ดังนี้ ชีวิตของเราเป็นดั่งงานศิลป์ ถ้าเราเพียงกระทำด้วยความตระหนักรู้ และมีศีลธรรมจรรยา ศิลปะของเราจะผลิบาน และเราไม่จำเป็นต้องพูดคุยถึงงานศิลปะของเราเลย เมื่อเรารู้วิธีดำรงอยู่ในความสงบสุข เราพบว่าศิลปะเป็นหนทางอันวิเศษในการแบ่งปันความสงบสุขของเรา ความเป็นศิลปะจะแสดงออกในทางใดทางหนึ่ง แต่การดำรงอยู่นั้นต่างหาก คือเนื้อแท้ ดังนั้นเราต้องกลับมาที่ตัวเราเอง และเมื่อเรามีความเบิกบานและสันติสุขในตัวเราเอง การสร้างสรรค์ศิลปะของเราจะเป็นธรรมชาติ และงานศิลปะเหล่านั้นจะมีประโยชน์ต่อชาวโลกในทางที่ดีงาม ศิลปะการวาดภาพลายพู่กัน ฉันใช้ชาผสมกับน้ำหมึก ดังนั้น ภาพลายพู่กันของฉันจึงมีรสชาติของชาอยู่ภายใน ฉันใช้พู่กันทั้งแบบจีนและแบบตะวันตก ทุกชนิดและทุกขนาด เมื่อฉันวาดวงกลม ฉันก็ตามลมหายใจ หายใจเข้า ฉันวาดวงกลมครึ่งวง และหายใจออก ฉันวาดวงกลมอีกครึ่งวง ในภาพวาดลายพู่กันของฉัน มีน้ำหมึก ชา ลมหายใจ สติ และสมาธิ นี่คือการภาวนา นี่ไม่ใช่การทำงาน สมมุติฉันเขียนคำว่าหายใจ ฉันก็กำลังหายใจในขณะเดียวกัน การมีชีวิตอยู่คือความมหัศจรรย์ และเมื่อเธอหายใจอย่างมีสติ เธอสัมผัสกับความมหัศจรรย์ของการมีอยู่ ดังนั้นเราจึงควรทำทุกอย่างในภาวะแห่งสติ การเขียนภาพลายพู่กัน เป็นการฝึกการปฏิบัติสมาธิภาวนา ฉันเขียนคำหรือประโยคที่สามารถเตือนใจผู้คนเกี่ยวกับการปฏิบัติ ยกตัวอย่างเช่น หายใจและเบิกบานกับอาณาจักรของพระเจ้า ณ ที่นี้และในขณะนั้น หรือหายใจและเบิกบานกับชั่วขณะอันวิเศษนี้ ฉันคิดว่าคำว่าวิเศษ หมายถึงเต็มไปด้วยความมหัศจรรย์ ถ้าเธออยู่อย่างแท้จริงในขณะนี้ เธอสามารถรับรู้ถึงสิ่งมหัศจรรย์มากมายในขณะนั้น อาณาจักรของพระเจ้า แผ่นดินของพระพุทธองค์อยู่ที่นั่น ดังนั้นหายใจเข้าพาจิตใจของเธอกลับมาที่ร่างกาย และเธอสามารถสัมผัสสิ่งมหัศจรรย์มากมายได้ในขณะนี้ หลวงปู่ติชนัทฮันห์ ก็เคยได้มาเปิดนิทรรศการ ภาวนากับลายพู่กัน ศิลปะแห่งสติ ณ หอศิลปะวัฒนธรรม แห่งกรุงเทพมหานคร เมื่อปีพุทธศักราช 2556 เช่นเดียวกัน ซึ่งการเขียนลายพู่กันของหลวงปู่นั้น ไม่ได้มีอะไรซับซ้อน ยุ่งยาก หรือต้องตีความใดๆ ในการเขียนลายเส้น หลวงปู่ทำตามวิถีแห่งการภาวนา เป็นไปอย่างเรียบง่าย เพราะอยากให้คนเข้าใจคำสอนง่ายๆ และการฝึกสติทุกลมหายใจ จึงมีวลีหลายคำด้วยกัน เช่น สันติภาพทุกย่างก้าว ฉันมาถึง ฉันมาถึงบ้านแล้ว ไม่มีหนทางแห่งนิพพาน นิพพานคือหนทาง ไม่มีหนทางสู่บ้าน บ้านคือหนทาง เป็นต้น และได้กล่าวไว้ดังนี้ ปาฏิหาริย์ไม่ใช่การเดินทางบนเปลวเพลิง หรือในอากาศ ปาฏิหาริย์ คือการเดินอยู่บนพื้นโลกที่สวยงามใบนี้ ตระหนักถึงความมหัศจรรย์ของชีวิต และเงื่อนไขแห่งความสุขที่เรามี คนจำนวนมากที่ไม่สามารถเดินได้ เนื่องจากสุขภาพไม่อำนวย เรา ยังมีขาที่แข็งแรงสองข้าง เราจึงควรเรียนรู้วิธีที่จะเบิกบานกับการเดิน และหล่อเลี้ยงตัวเองด้วยการตระหนักรู้เช่นนี้ หลวงปู่ติชนัทฮันห์ได้กล่าวไว้ดังนี้ เวลาที่ฉันวาดภาพจากพู่กัน ฉันจะเริ่มต้น ด้วยการหายใจเข้าเมื่อวาดครึ่งวงกลม และฉัน ก็จะหายใจออก เมื่อวาดครึ่งวงกลมหลัง ระหว่างที่ฉันวาดภาพลายพู่กันเป็นวงกลมนั้น ฉันก็จะจินตนาการ ถึงบรรพบุรุษ คือพ่อ แม่ และในช่วงขณะนั้น พ่อแม่ ก็กำลังวาดภาพเป็นวงกลมร่วมกับฉันด้วย ฉันรู้ดีว่า ฉันไม่สามารถจะถอดถอนคุณพ่อคุณแม่ ออกจากมือของฉันได้ ฉันไม่สามารถ ถอดถอนพระอาจารย์ของฉัน และพระพุทธองค์ออกจากมือของฉันได้ คนเหล่านั้นอยู่ในมือของฉัน คงไม่ต้องมีคำอธิบายใดๆ กับการแสดงธรรมะประยุกต์ง่ายๆ เพื่อให้คนเข้าฟังถึงวิถีแห่งสติ เพราะที่ผ่านมา หลวงปู่ติชนัทฮันห์นั้นได้จัดภาวนาหลายร้อยหลายพันครั้ง ในหลายประเทศ เวลาเราวาดภาพวงกลมเช่นนี้ เราไม่มีอัตตาตัวตนที่แยกออกมา ดังนั้นเราสามารถเกิดปัญญารู้แจ้ง แห่งความเป็นอนัตตาได้ และนี่ก็คือ การฝึกสมาธิภาวนา ฉันอยากจะแลกเปลี่ยนปัญญารู้แจ้ง ให้กับคนที่มาชมภาพลายพู่กันนั้น เพื่อที่จะทำให้เธอ มีความสวยงามอย่างแท้จริง โดยที่เธอไม่จำเป็นต้องเป็นแบบคนอื่น ดอกบัวก็มีความงามแบบดอกบัว ดังนั้นเธอไม่จำเป็น ต้องเปลี่ยนดอกบัวเป็นดอกกุหลาบ ไม่จำเป็นต้องใช้เครื่องสำอางมากมาย เพื่อทำให้เธอสวยงาม เพียงแต่เธอเป็นอย่างที่เป็นอยู่ มีเมล็ดพันธุ์แห่งความเบิกบาน เมล็ดพันธุ์แห่งความรักในตัวเธอ เธอก็จะกลายเป็น ดอกไม้อันงดงามในสวน ฉันเคยเขียนประโยคหนึ่งว่า มองสิ มองด้วยสายตาแห่งความกรุณา ฉันอยากจะแลกเปลี่ยนปัญญารู้แจ้งว่า เวลาที่เธอมอง เธอควรจะมองเพื่อที่จะเห็นความทุกข์ ที่อยู่ในตัวเขา เราจะไม่ตำหนิเขา เพราะเขามีความทุกข์อย่างมหาศาล เขาไม่รู้วิธีจัดการกับความทุกข์ เขาจึงทำให้คนที่อยู่รอบข้าง มีความทุกข์ เขาคนนั้นก็คือเหยื่อรายแรกในความทุกข์ของตัวเอง ทั้งที่เขาไม่อยากทำให้เธอมีความทุกข์ แต่เขา ไม่รู้จะจัดการกับความทุกข์ เธอก็เลยกลายเป็นเหยื่อรายที่สองของความทุกข์ของเขา ถ้าเธอรู้ศิลปะการมองด้วยสายตาแห่งความกรุณา เธอจะเข้าใจความทุกข์ ที่มีอยู่ในตัวเขา และสามารถที่จะปลดปล่อยความทุกข์ที่มีอยู่ในตัวเขาได้ทันที วงกลมแห่งเซน ว่ากันว่า วงกลมแห่งเซน มักจะเป็นตัวแทนของความว่างหรือสุญญตา แต่วงกลมที่หลวงปู่ติชนัทฮันห์เขียนนั้น แสดงถึงความเป็นดังกันและกัน ในการภาวนาทุกครั้ง หลวงปู่ติชนัทฮันห์จะเน้นย้ำเรื่องเหล่านี้อยู่เสมอ เวลามีคนนำภาพลายพู่กันกลับบ้าน ก็เหมือนพาหลวงปู่กลับบ้านด้วย พลังของหลวงปู่อยู่ในนั้น คำสอนธรรมะสั้นๆ เป็นเครื่องเตือนใจพวกเขา เพื่อให้คนนำคำสอนไปปฏิบัติภาวนา หลวงปู่จะเขียนภาพลายพู่กันเฉพาะเวลาที่เกิดแรงบันดาลใจ และมีความสุขที่จะเขียน เวลาเหนื่อย ท่านจะไม่เขียน เวลาท่านเดินผ่านป่าสนเพื่อไปที่วัดใกล้ๆอีกแห่ง ท่านก็ไปนั่งเขียนที่นั่น และในวัดที่พวกเราอยู่ ก็มีคอร์สเขียนลายพู่กัน ใครจะเรียนหรือไม่เรียนก็ได้ แต่หลวงปู่อยากให้เรียน แม้การวาดรูปวงกลมจะไม่สมบูรณ์แบบ หลวงปู่ก็บอกว่าทุกอย่างก็สวยงาม และพวกเราได้เรียนรู้จากเรื่องนั้น มันไม่ได้เกิดจากความสมบูรณ์แบบ หลวงปู่ติชนัทฮันห์ยังสอนวิธีการเดินชมภาพอย่างมีสติ โดยยกวลีที่ว่า ก้อนเมฆนั้นไม่เคยตาย จึงอยากเชื้อเชิญให้ทุกคนมองเข้าไปในความเป็นจริง แห่งการไร้ซึ่งการเกิด ไร้ซึ่งการตาย เพราะเมฆนั้นไม่เคยตาย กลายเป็นสิ่งอื่นเสมอ ถ้าเราสามารถสัมผัสกับความเป็นจริง ของการไม่เกิดและไม่ตายก็คือการนิพพาน เราจะหลุดพ้นและปราศจากความกลัว เพราะฉะนั้น ภาพลายพู่กันทุกภาพเขียนขึ้นเพื่อจะกำหนดทำสมาธิภาวนา ดังนั้นวิธีที่ดีที่สุดที่จะชมภาพลายพู่กันก็คือ ขณะที่ชมให้พวกเธอหายใจเข้าแล้วกลับมาสู่ใจของเธอ เพราะเวลาเดินชมภาพลายพู่กันนั้นเป็นช่วงของการทำสมาธิ และระหว่างนั้นควรสัมผัสกับความเงียบอันประเสริฐ หลวงปู่ติชนัทฮันห์บอกว่า เราต้องปล่อยภาพลายพู่กันเหล่านั้น สัมผัสกับเมล็ดพันธุ์ที่งดงามในตัวของเรา เพราะในวิธีแห่งเซนทุกเรื่องในชีวิตนำมาภาวนาได้หมด ถ้าเราปล่อยวาง ความอยาก ความโกรธ ความเกลียด ความกลัว เราก็จะมีความสุขในทันที ถ้าเรายังสืบเนื่องความทุกข์ของเรา ก็เพราะเราไม่มีความกล้าหาญพอที่จะปล่อยวางสิ่งนี้ งานเขียน บทกวี และลายพู่กันของหลวงปู่ติชนัทฮันห์ เปิดเผยศิลปะในการมองเข้าไปในธรรมชาติของความเป็นคนหนึ่ง และนำไปสู่เส้นทางแห่งการหลุดพ้น ศิลปะแห่งสติของหลวงปู่ติชนัทฮันห์นำธรรมะเข้าสู่หัวใจของผู้ชมโดยตรง ปล่อยให้เราได้สัมผัสกับโลกแห่งความเป็นจริงแท้ หรือปรมัตถกรรม ศิลปะของหลวงปู่รวมกายและใจให้เป็นหนึ่งเดียวในสมาธิ มีทั้งใจ ลมหายใจ การบิดพู่กัน ตำแหน่งของมือ การเคลื่อนไหวของแขน และการขยับนิ้วมือเพียงเล็กน้อย การปัดพู่กันแต่ละครั้ง เกิดขึ้นด้วยสติอันเต็มเปี่ยม อยู่กับปัจจุบันขณะอย่างแท้จริง การดำรงอยู่ในความตื่นรู้นี้ ได้แปรเปลี่ยนลายเส้นของท่านให้มีชีวิต ภาพลายพู่กันของหลวงปู่ติชนัทฮันห์ เป็นดั่งการผจญภัยในการเคลื่อนไหวของใจและกาย ดุจดังการเต้นระบำที่มีการจัดท่าทาง เราอาจอธิบายความปิติเบิกบานที่เกิดจากการชมภาพลายพู่กันของหลวงปู่ได้ว่า เหมือนกับการชมนักเต้นรำแสนสวย แสดงท่าทางอันกลมกลืนด้วยการควบคุมที่สมบูรณ์แบบ หนังสือและลายมือของหลวงปู่ติชนัทฮันห์ เป็นดังของขวัญที่ดีที่สุดและมีค่าที่สุด ที่หลวงปู่มอบให้กับพวกเรา ภาษากวีและลายพู่กันที่จัดวางไว้อย่างดีของท่าน เปรียบดังรูปปั้นของพระพุทธองค์ประทับนั่งอยู่บัลลังก์ดอกบัว เป็นเครื่องเตือนให้เราระลึกถึงความสามารถในการนั่งอย่างมีสติ และมีสารติของพระพุทธเจ้า เครื่องเตือนสติที่ช่วยเราพบบ้านที่แท้จริง ณ ที่นี่และในขณะนี้ และสุดท้ายอริยสัจสี่บอกว่า ชีวิตเป็นทุกข์ แต่จริงๆแล้ว ชีวิตไม่ได้เป็นทุกข์ อีกด้านของความทุกข์ก็คือ ความมหัศจรรย์ที่เกิดขึ้นกับชีวิต การมีสติกลับมาเรียนรู้ว่ามีอะไรเกิดขึ้นกับตัวเราและรอบตัวเรา จะทำให้เราเข้าใจเหตุแห่งความทุกข์นั้นมากขึ้น เมื่อเราเข้าใจในปัจจุบันขณะที่เกิดขึ้นกับตัวเรา เราก็จะเข้าใจความมหัศจรรย์ของชีวิตที่เกิดขึ้นณขณะนั้นได้ เหมือนที่เคยกล่าวไว้ว่า การมีชีวิตอยู่คือความมหัศจรรย์ และเมื่อเธอหายใจอย่างมีสติ เธอสัมผัสกับความมหัศจรรย์ของการมีชีวิตอยู่ สาระดีๆ สไตล์ครูธีก็ต้องขอขอบคุณเรื่องราวดีๆนะครับ จาก goodlifeupdate.com bangkokbiznews.com และ thestandard.co ที่ขออนุญาตนำมาถ่ายทอดให้ผู้ฟังได้รับฟังและสามารถนำไปปรับใช้กับชีวิตของเราได้อย่างมีสติ มีความสุข มีความเบิกบานในชีวิต ก็ต้องขอขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ